ครับสวัสดีครับมื้อนี้ทาง Hippo Audio Outlet เฮานะครับมีขยายมาใหม่นะครับ จะเป็นขยายของแบรนด์ NTS ครับ รุ่น D สามสองศูนย์ สี่ ครับ ตัวนี้เป็นขยาย สี่ Channel ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเปิดกล้องแล้วก็ลองไปพร้อมๆกันครับ ตัวนี้ผมยังไม่ทันได้เคยลองไม่ทันได้เคยเล่นครับ เดี๋ยวทางนี้ครับผม ครับเดี๋ยวเฮามาเปิดกล้องแล้วก็ลองไปพร้อมๆกันครับอ่าครับตัวนี้เป็นขยาย สี่ Channel ครับ ขนาด หนึ่ง U นะครับ เป็นของแบรนด์ NTS รุ่น D สามสองศูนย์ สี่ ครับ สเปคคร่าวๆ สี่ โอห์ม แปด โอห์ม แปด โอห์ม ตัวนี้จะอยู่ สามร้อยยี่สิบ วัตต์ต่อ Channel นะครับ ถ้า สี่ โอห์มจะอยู่ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ต่อ Channel ไปเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเบิ่งครับว่าเสียงสิออกมาเป็นยังไงครับตัวนี้ ครับผมจะงัดกับตู้ สิบแปด นิ้วมาเบิ่งนะครับว่าขยาย NTS ตัวนี้ จะสามารถงัดกับตู้ สิบแปด นิ้วได้บ่ตัวนี้เป็นชุดสองคูณสองครับ เดี๋ยวมาฟังกันครับ
แม่ไอรับบ่ได้ ลูกสะใภ้เต้นกินรำกิน ศักดิ์ศรีต้อยต่ำจำดินเพิ่นตัดสินบ่มีค่าพอ แห่งคิดแห่งเหงา อุกอังเอาหัวใจเดนอ สายปานหักขาคอลอ
ครับ อ่ะ ฟังกันไปแล้ว สำหรับขยายตัวนี้นะครับ ขยายของ NTS รุ่น D สามสองศูนย์ สี่ ตัวนี้ ตัวน้อยซ้ำนี้ ขนาดวัตต์ซ้ำนี้ สามารถงัดกับ สิบแปด นิ้วได้ บ่ธรรมดาแล้วครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากลองเล่น อยากลองสัมผัสเบิ่ง เข้ามาได้ครับที่ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะครับ จะจะเฝ้าเสื้อผมก็ได้ว่ามันงัดได้จริงบ่ลองมาเล่นมาสัมผัสเบิ่ง ครับ ขอบคุณครับ